สวัสดีครับกับกายพาชิมวันนี้เราจะพามากินกาแฟอีกแล้วจ้ะกับร้านริมนารานะฮะคาเฟ่แอนด์บริสโตนะครับเป็นร้านกาแฟที่เปิดใหม่แล้วก็วิวสวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูนี่ด้านในนี้เลยจ้าไป นี่เห็นไหมนี่ ร้านริมนาราคาเฟ่เนี่ยนะครับเขาอยู่ตรงเส้นที่เป็นแม่ริมขึ้นไปเสมิงนะครับเนี่ยที่เวลาเราจะไป เขาเรียกม่อนแจ่มนะฮะมันจะผ่านตรงหัวโค้งอ่ะมันจะมีคำว่าริมนารานะฮะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาไม่ไกลเลยครับนิดเดียวเองเราก็จะมาเจอที่นี้เลยนะฮะอยู่ตรงด้านนี้เลยดูนี่เลยจ้าสวยไหมอ่ะเป็นแบบว่าสวนนั่งร่มรื่นมากเดี๋ยวเราเข้าไป สั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกินกันดีกว่าจ้าปะ
ตอนนี้ก็จะเป็นตัวข้าวผัดต้มยำทะเลนะครับ
อ๋อข้าวผัดต้มยำทะเล
ใช่ครับ ครับผม
ขอมาหนึ่งที่ก่อนนะครับใช่ครับแล้วก็เห็นมันมีอยู่ในรูปเป็นเค้กน่ากินมาก
หนึ่งจานก่อนนะครับนะครับผม เค้กแค่ทำตัวนี้เลยนะครับผม โอเคครับ
ใช่ตัวนี้คือช็อกโกแลตกุหลาบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
นี่
อันหนึ่งที่นะครับโอเคครับ
หนึ่งที่แล้วก็ตัว ไหนดีอีก เหมือนจะเห็นแวบๆอันนี้ใช่ไหม
เค้กที่ถูกใจใช่ไหมครับโอเคครับผม
ใช่ครับ อ๋อแล้วก็เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มใช่ไหมครับ
อ๋อ
ทานตรงนี้ก็ได้นะ
เอา อเมริกาโน่น้ำส้ม
อเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ
อ่ะที่เหลือใครเอาด้วยใช่ไหมไม่เคยคิดเองใช่ไหม
ไม่ตอนแรกจะ
เป็นสอง
เป็นสองแก้วนะครับ
น้ำส้มค่ะ ตอนแรกจะเอาน้ำส้ม แล้วจะเป็นนางเอกอะตอนนั้นเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับดูก่อนได้นะครับผม
ดูจากหนังหน้าแล้วเป็นนางเอกไม่ได้ แล้วเราก็ได้แล้วนะจ๊ะกับ ข้าวผัด ทะเล นี่ดูหน้าตาน่ากินไหมอ่ะ น่ากินโอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องชิมก่อนที่เราจะปรุงใช่ไหม นับหนึ่งนับสองนับสามอ่ะ อร่อยจังเลย
ไม่ทันได้ชิมเลย
อาหารจานนี้เป็นอาหารพิเศษ
นี่เห็นไหมน่ากินมาก
อ๋อสวย ไหนไหน นี่เราเป็นอะไรต้องเอากุ้งมานั่งห้องด้วย
แล้วก็ได้แล้วจ้าเค้กนี่แบบว่าอันนี้เป็น signature เลยนะเป็นรูปหัวใจเดี๋ยวเรามาชิมกันว่า จะน่ากินแค่ไหน หุยดูแบบว่าเป็น mood มากเลยอ่ะดูสินี่แล้วเราก็ ขอแบบว่า <laughs> อร่อยมาก
ยังไม่ทันกลืนเลยอ่ะอร่อยซะละ
แต่นิ่ม เขาเรียกมันหวานแล้วก็นุ่มด้วย อร่อยอร่อยอร่อย เป็นแบบว่าเป็นครีมเลยอะ
ชิมมี่
แล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งอันนะฮะอันนี้เราถือว่าเรา กายพาชิมใช่ไหมไอ้คันจะสั่งอันเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นกายพาชิมอ่ะอันนี้เรามาชิมกันนะฮะดอกกุหลาบ
กลัวเปิ้นจะว่าเอา
ใช่เดี๋ยวเปิ้ลจะว่าเอาดูเป็นกำมะหยี่มากดูนี่วิข้างในเป็นข้างในนี่ดูข้างในเป็นช็อกโกแลตเลยเห็นไหม ว้าวตกแต่งจานดูดีอ่ะ อันนี้รสช็อกโกแลตเลยเป็นช็อกโกแลตเลยอ่ะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวเรา ขอกินเลยก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปชมวิวบรรยากาศโดยรวมนะจ๊ะ บอกเลยร้านดูดีมีดอกไม้ด้วย เข้าไปดูเค้กกับบรรยากาศในร้าน นี่แล้วร้านนี้เขามี signature นะเขาเป็นเค้กที่มีเป็นดอกกุหลาบ
อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวนี้เหมาะกับช่วงวาเลนไทน์เลยนะฮะเป็นเค้กแบบว่ารูปหัวใจนะ
แนะนำที่เป็นโมจิโต้ครับเป็น เมโน่ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบด้านนอกกันจ้ะ
มีครับผม
นี่บรรยากาศด้านนอกนะครับ ก็จะมีแบบว่าเหมาะสำหรับการทานอาหารนะฮะทานอาหารก็ได้ มีโต๊ะแบบว่า ดูดีอ่ะแล้วก็เน้นเป็นดอกกุหลาบดอกไม้สดด้วยนะ นี่เห็นไหม โอ้โห นะแล้วบรรยากาศในร้านนะก็จะแบบว่าด้านข้างนะจะเป็น น้ำแม่สาลำน้ำแม่สาเราไปดูด้านนู้นกัน
ไป นี่ แคดดี้ดูปลา ไม่ยอมไม่ยอมลงไม่ยอมลงเลยเมื่อกี้ก็เลยย้ายโต๊ะมาโต๊ะนี้
ไปกี่เขายัง
นั่งนั่งดูนั่งนั่งกินกินกินไป ขอโทษค่ะอะไรไม่มา
โอ้โหทุกโต๊ะมีดอกไม้สดหมดเลยอ่ะดูดิกุหลาบสด แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับการพามาชิมร้าน คาราคาเฟ่เหรอใช่ไหมชื่อร้านคาราคาเฟ่ ริมนาราคาเฟ่นะครับตรงแม่ริมนะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาที่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไร ร้านไหนใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ